สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ใครเข้ามาแล้วขอทุกคนกดไลค์แล้วกดแชร์วันนี้จะสรุปรัฐบาลให้นะคะสรุปรัฐบาลสามตัวตรงของงวดนี้ใครที่รออยู่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครที่รอเลขอาจารย์ไฝฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครพร้อม พิมพ์คำว่า พร้อมขึ้นมาจ้ะ สาธุด้วยองค์บารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณใครที่กดแชร์ไปหน้าเฟซตอนนี้ขอให้ถูกหวยสามตัวตรงงวดนี้ด้วยเถิดใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งล่างดีกว่าอ่ะทุกคนจ๋าสัญญาณภาพเสียงชัดไหม สัญญาณภาพเสียงชัดไหมคะสัญญาณภาพเสียงชัดใช่ไหม นั่งล่างดีกว่าวิเคราะห์หวย วิเคราะห์หวยง่ายกว่าเดี๋ยวนั่งข้างล่างนะคะกระเป๋าสวยมากค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกด อ่ะเดี๋ยวไลฟ์สดนี้ใครที่ดูไลฟ์สดนะคะสัญญาณภาพเสียงชัดไหม สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดไหมคะไหนใครมาดูอาจารย์ไฝครั้งแรกยืนยันมาหน้าไลฟ์สดนี้สิว่าเลขอาจารย์ไฝแม่นจริงไหมนะคะเลขอาจารย์ไฝแม่นจริงไหมไหนยืนยันมาสิว่าเลขอาจารย์ไฝแม่นไหม ยืนยันมาสิว่าเลขอาจารย์ไฝแม่นไหม ยืนยันมาสิว่าเลขอาจารย์ไฝแม่นไหม ยืนยันมาสิว่าเลขอาจารย์ไฝแม่นไหมผู้เบาคือคักแท้ครับ <laughs> อ่ะทุกคนจ๋ามากลับมาตรงที่ หวยต่อ
กุหลาบ
เออหวยต่อ ทำไมอ๋อ รักไฝไหมล่ะ
รถไฟ
ไม่รักพี่ไม่รักแล้ว ไฝไม่รักอ่ะทำไมอ๋อ ก็ไฝไม่รักแล้วอ่ะ สองพันแปดร้อยคนกลับมาตรง หวยต่อเร็ว กลับมาตรงหวยต่อจ้า กลับมาตรงหวยต่อจ้า กลับมาตรงหวยต่อ น้องกายเข้ามานี่เร็ว อ่ะทุกคนจ๋าขออีกคนละหนึ่งแชร์เร็วขออีกคนละหนึ่งแชร์ ใครพร้อมพิมพ์คำว่ารอหวยขึ้นมา ใครพร้อมพิมพ์คำว่ารอหวยขึ้นมา
ไป ไป
จ๋า
เดี๋ยวเนี่ยป้า เนี่ยป้า
หืม
เนี่ยป้า
ผ้าใคร
ฮัลโหล
ท่านผ้าไฝ
หาไฟ
รักไฝไหม
รักไฟ
ไม่รักหรอก
รักตอก
ไม่รักอ่ะ ใครพร้อมพิมพ์คำว่ารอหวยขึ้นมามาอาจารย์จะวิเคราะห์หวยแล้ว อีกแบบหนึ่งนะคะตอนนี้อาจารย์ได้เปิดดูหวยนะคะเป็นห้อง วี ไอ พี สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เออถามก่อนมีใครไหน ไหน ไหน มีใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ไหม ไหนมีใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ไหม ใครอยากเข้ากลุ่มอาจารย์ไฝ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ใคร
รถเก๋ง ไฟ ไหล ไห ไหล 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 ไหล
จ๋า เมเม่ เมเม่มือถือพี่ล่ะ อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวให้ดู อะไร
เป็นข้อง
ฮะ
เป็นข้อง
อะไรนะ
เป็นข้อง
ห้องอะไร
เป็นข้อง
เดี๋ยวตีเลย อาจารย์ให้เลขก่อนอ่ะทุกคนจ๋า อึ๊บ เตรียมแคปนะ อ่ะ ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา
ไหน
ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ใครอยาก อืม โอน โอเคนะคะ นี่แหละ วันนี้อาจารย์ก็ ไม่มีอะไรมากอ่ะ ก็คุยกันนะคะ ก็คุยกันปกติ เฮฮาปาร์ตี้ ใครอยาก นะคะ
วิว วิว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  วิววิว รถจี๊ดด้วย
โอนเสร็จ
ปัง
ตลอดชีพนะ บอกก่อนตลอดชีพนะ ย้ำว่าตลอดชีพนะจ๊ะ กลับบ้านเหรอ
พี่ มีเรื่องจะคุย
ไหน
ใช่มันเล่นตรงนั้น มันเสียงดังละล่างเฉยๆเล่นเฉยๆ
มาเอาลูกไปก่อน พี่พี่คนนี้เขาส่งหวยตั้งแต่เจ็ดเก้ามาต้องนานแล้วแต่อันเนี้ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนก็คือก็ตาม
ออกมา ออกมาเล่นนอก
ก็คือเขาวางไม่ได้ปิดรับแต่หลังจากนั้นมาเขาปิด
เร็วๆ เร็ว
นี่ปิดรับเนี่ย เหมือนเขาเปลี่ยนบัญชี ก็คือตอนนั้นยังรับอยู่
ลองถามทันถามกลุ่มดิ ถามกลุ่มว่าพี่คะแล้วถ้าคนที่ส่งมาแล้ว เอาไง
แต่แต่แต่ที่หนูไปดูในอัลบั้มอ่ะก็มีนะเนี่ยหนูไปดูในอัลบั้มมา
อ๋อ
ก็เหมือนว่าตอนนั้นเปิดรับอยู่
อืมอืม
ใช่ปะ
อืม
แต่ตอนอีกอีกมาอีก
แต่แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยดันหลังที่แล้วแล้วอ่ะ
ปิดรับแล้วอืม เนี่ยเนี่ย
รับแล้ว เล่นข้างหน้าเดินตรงนั้น
ไป
ทำเป็นแล้ว
ไป ไป
เออได้
ต้ม
เนี่ยกี้อันเนี้ยอัลบั้มน้องใช่ปะ
ต้ม
หนูดูหมดแล้วว่ามันบางอันมันก็มีสองเจ็ดเก้า
ไหน
ต้ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกรณีเนี้ยอันเนี้ยเห็นปะ อันเนี้ยเขายังรับอยู่ก็คืออันนั้นก็ยังรับ
อืมอืม
ก็คือแบบว่า
พอหลังหลังหลังจาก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 ที่เราตรวจอืม
หลังนั้นเขาก็ปิดแล้ว
อีกแล้ว ตก
บอกไม่ออก กายแตงโมเรียกแตงมา
ออกออกไปออกนอกปิดไฟแล้วเร็วเข้า ออกนอกเลย น้องกายลุกเร็ว น้องกายออกห้องเร็วไปลุก
แตงมาแล้ว
พี่แตงมาแล้วนะไม่ช่วยนะบอกไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยนะบอกก่อนนะไม่ช่วยนะ ฮัลโหล
ไอ้กาย
ไม่ฟัง ไม่ฟัง
ฮัลโหล
ออกมา ลุก ลุก ได้ยัง ไม่ลุกใช่ไหม ลุก ลุกไหม จะลุกไหม ออกมา เดี๋ยวสิเอาเอาออกมาดิมา เดี๋ยวสินี่เลย มา มา ไม่เอาร้อน
ฟัง ฟัง
อืมไปเจอใหม่พรุ่งนี้
ที่ไม่
โอ้ใช่ไหม